โอเคนะ
เนาะอันนี้มันอันนี้เลยดิพี่เนาะมันไม่มีนั่นเลยดิ
ต้องซื้อทั้งเผา
พี่มันเหมือนคนละอย่างอะดิใช่ไหม
หลายอย่าง
กับตัวนี้กับตัวนี้น่ะ
คนละแบบ
เนาะ
โอ้ใครก็จะมาผลิตเหมือนกันเป๊ะอะ ผลิตเหมือนกันยาก
ไม่รอบหลังเอาเราเอาแบบคันนู้นไม่ได้เหรอพี่
ไม่มี
ไอแบบของพี่โก้อะ
ไม่มีเลยอันนั้นลูกย้อนใหญ่ดิ
ใช่ไหม
เออใหญ่ ไอ้เด้งเลยอันนั้นน่ะ
ไปซื้อนั้นมาปั่นเอาดีกว่าไม่ต้องถอดกลัวเสียลูกปืนเสีย
ใส่ ใส่ดอกสว่านนะพี่ สว่านปั่นนะ
นั่นแหละ ปั่นเยอะไหมพี่
ติดครับ
เยอะ
ฮะ
เยอะ นั่งปั่นกันหลับในเลย
ถ้าลงกลึงมันน่าจะมีอยู่นะ ลงกลึงพี่นั่นน่ะ สายสอง
ถ้ามันตีออกเนี่ยถ้ามันตีออกอย่างเงี้ยมันเกียร์เลยแหละ จับเครื่องขึ้นแท่นเลย <laughs> กลึงเลยล้วงมาเลย
กลึงเลยนะ
แต่ล้วงไม่ได้หรอก ติดมันจะโดนพวกนี้เพราะพวกนี้เขาหล่อมาเขาไม่มีการเจียเห็นไหมเขามีแต่ล้วงนี้อย่างเดียวเนี่ย
อืม อืม
จะล้วงนี้อย่างเดียว
ครับสวัสดีครับผม
มันผลิตมามันก็ต้องทำมาให้เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าผลิตมาแล้วมันเป็นอย่างนี้
เกิดปัญหาแล้ว
ได้ ติดเนี่ย ติดเนี่ย นี่เห็นนะ
ชนเลย
นี่อันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้
นี่ได้มีติดที่เดียวใช่ไหม
ที่เดียว
ตัวเดียว
ไม่รอดหรอก
ไม่รอด เตะแน่นอนตรงนี้
พี่มันกว้างเท่ากันไหม มันกว้างเท่ากันไหม
อะไร
จานเก่าอะไรเนี่ยไอ้กลมๆอ่ะ
ชอบนะ
เท่ากัน
แต่นู้นมันบางไงเนื้อในมันบางกว่า
อืม
เนื้อในมันหลบเยอะกว่า
ครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เคยบุรีรัมย์ดัมซิ่งนะครับตอนนี้ก็ มาประกอบฟอร์ดครับ
ครับครับ
ไปซื้อดอกมาเจียก็ได้
มาประกอบ
เดี๋ยวไปดูดอก
พาวฟอร์ด
ผมจะได้ประกอบอยู่
ติดปัญหาแล้ว
ตัวนี้เลยไหนตัวไหน เอาไปดูก่อนไหม
นี่ตัวนี้มันติดครับตัวย้อน
ไหนเอาไปร้านประเสริฐดู
แป้นอยู่ไหน
ตัวไหน
ไอ้ยางเส้นใหญ่ไม่มีเหรอเสริฐ
ฮะ
ยาง
ยางไหน
โอลิง
ไม่มี
พี่จะเอาตัวนี้ไปไหม
ขณะบุญสิริยังไม่มีเลย
แป้นมันอะแป้น
เป็นไหน
อะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวเนี้ยแกะมาทากาวข้างในมาไม่เกี่ยวโอ้โหแม่งหลวมเกินนี่ยัดไปไม่คลิกเลยเงี้ย
นั่นแหละ
ยัดเข้าเบ้าพลิกเลยเนี่ยเงี้ยหลุด อยู่หรอก
ดึงออกง่ายๆ
ดึงไงพี่
ของเดิมยังแคะออกมาตั้งเยอะ
ยืดก่อน ยืดก่อน
เอาไปใส่
เดี๋ยว
ถังน้ำมันเบนซินเลย
ยืดยืด
บวม โอ้ พี่น้องใช้คูโบต้าเหอะ
ซื้อของ
นะใช้คูโบต้าดีแล้ว ใช้หรอกฟอร์ดเฟิร์ดอ่ะพูดงี้เลยอะ ผลิตมาแล้วไม่มีอะไรหายากไม่ต้องผลิตแล้วไม่ต้องมาขายหรอก บ้าเปล่า ต้องมาเสียเวลานั่งยืดอย่างนั้นไง
มันยืดไหม
ยืดเลย
ยืดได้ไหมพี่
เดี๋ยวมันก็หด
ฮะ
ยืดแล้วเดี๋ยวมันก็หด
ไม่เป็นไรแต่เราใส่เข้าไปได้อะ ใช่ไหมล่ะ
โอ้ยังไม่ยืดอะไรเลยอ่ะ
โหยืดแล้ว
นี่
นั่น
ยืดไง ลองเคลียร์เหมือนเดิม มันหด
เอาไฟลนก่อน
นี่ครับลองแก้ตัวนี้ติด
ว่าเอาวินดึงนี่หว่า
เอาวินดึงเลยเหรอ
ครับ
เออวินดึงเลย
ขนาดมาเช้านี้ตัวเองก็ไปติดเกือบตัวได้ดึงขึ้น
แล้วผมคำขาดทำไงอ่ะ
โอ้ยมันขาดหรอก
เนี่ยถ้า <laughs> เกิดผมยืดแล้วมันขาดอ่ะ ช่วยผมหน่อย
พี่ดึงแรงแล้ว พี่ดึงไว้สักค่อยๆดึงไว้
<laughs> ผมไม่ได้เซียนหนังยางเนี่ย เพราะมันต้องยืดเสร็จแล้วก็ยกไปใส่เลย
อะไรไหม ยกใส่เลยใช่ไงพี่คือเขาให้เรามาเอามาทำอย่างนี้แหละ
ขาด บ้าไม่ใช่ มีหรอก
นี่
อย่างเงี้ยแล้วเป็นแอร์ร่วมอะไรแบบนี้โอลิงเงี้ย
จริงๆแล้วมันต้องใหญ่เลยเนาะ ใส่ไปแล้วก็ใหญ่
ที่ร้านประเสริฐไม่มีอ่ะ
ไม่มีบุญสิริยังไม่มีเลย
แทนเนี่ยตอนเนี้ยมันจะมาฟิตตรงนี้เสร็จมันไปรั่วเข้าข้างเนี่ย มันจะรั่วออกเข้าในร่องเนี้ย แล้วก็น้ำมันไหลออกมาแทน
แต่ร่องมันห่างอย่างเงี้ยนะดู คนได้เลย
จริงๆมันต้องฟิตทั้งสองฝั่งข้างในอ่ะดันแน่นแล้วก็ตรงนี้จะนูนออกมาหน่อยนึง
อืม
นั่นแหละถึงจะอยู่อันนี้มัน
อืม
ถึงจะเสียบไปมันยืดก็จริงอ่ะมันก็ไม่ดันข้างใน เพราะวงมันเล็กกว่า
พี่เชื่อมต่อสองอันเลยไม่ได้อะ
โอ้เอาไปแช่น้ำมันเบนซินง่ายกว่าเยอะเลยบวมแน่นอน <laughs> นุ่มด้วย
หมดคุณภาพ
เนาะก็มันไม่รั่วเนาะ
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมมันทำมาไม่เป๊ะวะอะไร
ยืดอีกหน่อย
โอเคครับเจอกันใหม่ครับ
พอยืดเสร็จก็เท่าอันเดิมเลย
หน้าครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวผมเอาซีนตัวนี้ไปดู
นั่นใช่ของเก่าบดีกว่าท่าน
ของเก่าก็รั่วตัว
เออว่ะ
โอ้เอ้ยไม่น่าเลยที่ใจ
นี่ต่อกันนี้เข้าไปแล้วโบทองแดง
เดินทางมาตั้งใจ มาตั้งใจแต่ไม่มีอะไรพอดี พอใส่นี่ล็อกเสร็จก็ยกใส่ การขัดเจระบีจะวิ่งเข้าร่อง มันจะเข้าร่องได้ยังไงวะไม่เข้าใจอ่ะ รูจากจระบีมันอยู่นี่
นั่นดิ นั่นแหละ รูที่มันบากอะ
ต้องเจียหน่อยมั้ง เนาะ
หึ
เนี่ยรูอันนี้อยู่นี่ แต่รูอัดมันอยู่นี่
มันหมุนมาหากันไม่ได้หรอพี่
ไม่ได้พอไขนี้เข้ามามันจะมา ปลายน็อตตัวเนี้ยมันจะโผล่มา
ส่วนตัวนั้นพอดี
กับตัวนี้พอดีเลย กันในตัวนี้หมุน
อืม
แล้วก็กรีดนี่ รอยหัวอัดจระบี
เจาะเหรอ
ผ่าหน่อยนึงไงกรีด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 นี่แล้วน้ำมันจระบีจะวิ่งปี๊ดปิ้วปิ้วปิ้วเข้านี่เลย ยอด
ครับที่แม็กบ้านนะ
ไม่อยากให้น้ำมันรั่วก็อัดจระบีอย่างเดียว ไม่ต้องเติมน้ำมัน
โอ้ได้ออกโรงแล้ว
โอ้ เห็นก็ ยางตายหมดแล้วมั้ง ยางตายหมดแล้ววิ่งไปสั่นดึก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  จอดนานจัด พอออกไปแล้วออกกำลังกาย
ชาร์จแบตหน่อย
พ่วงแล้วมั้งชาร์จแบตหน่อย
โอ้สีนี้ยังสวยอ่ะ ยังสวยเลยอะ เงาวับเลยนะพี่เก่งนะ ใส่แก้มคาร์บอนนะ สวยเลย
ครับ
ครับ
ดีแม็กซิ่งครับ อย่าไปขูดรถนะลูก
นอนอยู่ในป่า
อย่าเอาเหล็กไปขูดรถนะ
พ่อหนูหาไม่เจอ
เอาไปทิ้งไว้
ไม่จะเอาไว้ข้างบน
เอาไว้ทุบรถ ห่วย โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากและฝากแชร์ ฝากติดตามช่องเคยบุรีรัมย์ด้วยนะครับผม โอ้ไม่ได้ถ่ายนานในช่องนี้